รุ่นใหม่เนี่ยเรามีส่วนช่วยในเรื่องของลดภาวะโลกร้อนยังไงบ้าง
อืม เชิญครับ
ก็จริงๆแล้วเราได้เปรียบนะครับคือเราสามารถสื่อสารออกไปแล้วคนหลายคนเนี่ยได้รับสารนั้นออกมา
ค่ะ
อ้าว
ก็คือว่าเราอย่างเช่นมีแฟนคลับอย่างเงี้ย
ครับ
ก็สามารถจะบอกต่อๆกันไปได้อะไรเงี้ยสื่อโซเชียลออนไลน์เงี้ยมันมีประโยชน์มากในปัจจุบันครับ
แล้วเขาไปสานต่อได้อย่างดี อืม ครับ
เราก็เลยได้เปรียบตรงนั้นครับผม
ใช่ ถูกต้องมากเลยทีเดียวนะครับแฟนคลับ
ยอดเยี่ยมมากค่ะนัททิวค่ะ
ครับผมก็จริงๆคิดเหมือนน้องเต๋านะครับ คือจริง ๆ แล้วเราก็เป็นคนคนหนึ่งเป็นหน่วยเล็กย่อยมากๆจริง ๆ ที่จะสามารถช่วยได้นะครับแต่ว่า
อ๋อ แต่มีพลังนะจ๊ะ
แต่มีพลังเพราะว่าอย่างคนอาชีพอย่างเราเนี้ยครับ
อืม
ค่ะ
เป็นคนที่มีพื้นที่สื่ออยู่ในมือ
อืม
แล้วก็สื่อให้ความสนใจ เพราะฉะนั้นเรามีความสามารถอย่างยิ่งในการช่วยประชาสัมพันธ์ครับผม
อาถูกต้อง
งั้นประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคม
ครับ
ที่เราจะร่วมกันปิดไฟนะคะเพื่อที่จะช่วยเซฟพลังงานแล้วก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนค่ะ
ถูกต้อง อืม
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนละกันนะครับผมว่าคือมันก็แค่หนึ่งชั่วโมง
ครับ
หนึ่งชั่วโมงนี่บางคนโอ้โหหนึ่งชั่วโมงปิดไฟทำอะไรดีแบบ
อ้าว
แย่แล้วเราขาดไฟไม่ได้แต่จริงๆแล้วหนึ่งชั่วโมงเมื่อเทียบกับแบบสามร้อยหกสิบห้าวันต่อปีนี่มัน
แย่แล้ว
ค่ะ
น้อยมากนิดเดียวเองนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้แล้วกันครับ
ใช่ ครับ เป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับ
ขอบคุณ อ่าขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะเราอาจจะพูดคุยกันน้อยนิดนึงนะคะขอ
ครับ
ได้ครับ
อนุญาตพี่พี่ตากล้องของเราเราอาจจะอยากขอเซลฟี่กับแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มอ่าเพื่อที่จะให้เขาไปโปรโมท
อ๋อเซลฟี อ๋อได้เลยครับ อ๋อ ไดๆๆอา
ในใน้เพจของเขาใน ไอ จี ของเขาเพื่อที่จะช่วยกันวันที่ สิบเก้า
ครับ
อ่ะด้านนี้เลยค่ะเชิญค่ะเราขอมุมนี้ด้านหลังนะคะ
อ้าว เชิญครับ
อ่าเซลฟี่
อา
กลับไปมาจ้ะพี่คะเชิญค่ะ
เชิญครับ เชิญครับ
ตากล้องดิฉันไปไหนอะ
ตากล้องไปไหนเอ่ย
อ๋อโอเค
อ้าว เชิญ
อยู่ด้านหลัง
ตัวเล็กด้วยไงมองไม่เห็นโอเคเชิญค่ะ
อ้าว เชิญครับ
อ่าได้อ่ะนั่งมามาเราด้วย
อาจะได้เห็นแฟนคลับด้วย อืม
พี่เชิญสิคะพี่ฟ้า
พี่หน้าตา